ย่างเลยเหรอ
สวยแล้วครับ ท่านผู้ชม
ฮะ
แต่ว่ากันเอาขวานไม้มา
ได้
ขึ้นนี่แล้วก็ไต่ขึ้นแต่ว่าสร้างเอกว่าสิเอาแม่เลี้ยงมากว่าซั่น
อันนี้แล้ว
เดี๋ยวหาเบิ่งขวานใหม่ก่อนนะ
โอ้ยเขาเอาขวานไม้นี่ขวานไม้ไม่เสียบเสียบแล้วก็แล่นหนา
ควันใหม่มามันตกหลายคันเลยได้ล่ะ
ดึงขึ้นมามันก็
ซ้ำนี่นึง
โยกแล้วแล้วเขาไม่มีขวานนั่นโอ้ยหุ่น
ขวานอยู่ไส
นะ ญี่ปุ่นไหมอันไอ้พวก ขวานเรียนเขาโพสเอาอันนั่นไหม
บ่เป็นหยัง
ที่เอาโพสเอาบักกันอันนี้นะแต่บักกัน โอเพนเลดไหมโอเพนอันนี้แค่นั้นเป็นเสลียนบ่
ขี่มาพวงมาลัยตีมือข่อยเลยแม่ตีคอมือเลยอะปักเลย
โอ้ยมันตีแล้วมันลงมันก็หัก
เออ
สุดๆแล้ว
มันหลายคนแล้ว
ยางหยิบยาง หยันจิกเลย
นี่นะครับเมื่อกี้นะครับโอ้ยตาย ช่วยเดี๋ยวงานกับบ่มียังมาเปลี่ยนทังทีอีกอยู่ ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดวันนี้ <laughs> ว่าจะถอยเข้านี่นะครับ ไประวังมาครับเว้ย นี่ครับ เดี๋ยวหาขอนใหม่กัน
เอามางานไป
โอ้ไปยังเลยเพิ่งดูพูดอ่ะ <laughs> จากมันวะ จากมันไปยังไหนกูไง แหมจำเบาเลย
มีเสียงอีกแล้วกึม
เขาเอาขวานไม้มางัดเขาไต่ขึ้นรถมาเลย
มันนั่น
ฟรีเลยวะ
เล็กอันนั้นอันสอดสอดสอดแล้วก็หัวสองตัวแล้วก็บิดล้อมาทางนี้ตัวถอย ขึ้นไปพุ่น อะไรตัว
ฟรีเลยวะ
ฟรีเลยเหรอเอาไงไทย เอาไงเป็นผู้ไทย
โอ้ยไทยบ่ปิดแล้ว
เอาไทยเบิ่งคนนี่ซื่อนี่แม่ เอา ถือไหนได้จ่อยไทยครับ เอาคลิปเอาคลิป
นี่ครับ รถสวย รถสวยของบ้านหม้อครับ
ตายหม้อล่อ
นะครับ
รถสวยของบ้านหม้อตายหม้อล่อ
เขาว่าจะมาขึ้นแป้งครับเสียตั้ม ดอนลำซิ่งครับ ประวัติศาสตร์เลยนะครับเพราะว่าให้ตาจ่อยถ่ายคลิปนี้
อ้าว
นี่ครับเสี่ยบอยกำลังเดินมาเสี่ยบอย
แก้ว
เจ้าของโรงงาน บางนาครับ
พ่อตรงก็ได้ไม่ก็ตัว
เนี่ยแรงขึ้นเหยียบเลย
มันต้องมาห่างไง
แรงขึ้นเหยียบเลยไม่ได้เลย
แล่นขึ้นเลยแล่นขึ้นเลย
อีกคันหนึ่งก็
ที่มาห่างอยู่วะ
เสี่ยแมนวิกเตอร์ครับ
พอแดนขึ้นมันก็จิ
ตัวแล่นขึ้นไอ้มันข้างนี่สิไหม
กำลังวิ่งเข้ามา
อย่ามันข้างขึ้นหมุนพวงมาลัยเอา
เอาขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ยข้างนี่กี่เงี้ย
ครับ ดูเสี่ยตั้มหกล้อลำซิ่ง รถสวยแห่งบ้านหม้อครับ
รถสวยแห่งบ้านหม้อเซ็นพ่อล่อครับ
ครับ
แล้วอยากแก่ ว้า ใจมันขวางเลยเนาะเราต้องลองไง
กำลังเอาขึ้นครับ
มา มา
รถสวยครับ
มามาลงเลยเลย
ขึ้นแล้วครับ อย่าง
กองกองเอา
สวย
ไป
ครับ
ไปเลย
ขึ้นแล้วครับ
เอ้ยเกือบได้อย่างนาไหม
ก็คือยังหนาวไหม
ไอเดียนไม่เบียร์ไอเดียน
ไปไงบัดไปไงบัด
อยู่ว่ากระทะ
เอาเจ้าของคลิป น้ำรถเสี่ยแมนบาร์เบอร์ เจ้าของรีสอร์ทบอระบือครับ นะครับ
อันนี้ใหญ่
<laughs> เสี่ยบอยครับ ชิ่งกันมาดีๆนะครับแต่เขา จอดนอนที่บัวลายครับ
โอ้ยกินกาแฟกินกาแฟ
เสี่ยบอย กินกาแฟอะไรจอดนอนอยู่
กินโอ๊ตเปียด
แป้งลงเมื่อไหร่มืออื่น
มือเหรอเนาะ
มือ
รถด่วนมาเจ้าไปใส่ยัง
ไม่ได้ใส่ยัง
เขายาเขายาป้าเขายา
ทายหนีอยู่
ดีๆเนี่ยกล้อง เสียงไปเสียงมา
จับมาจับจับ จับจับ
นะครับ ไปดูรถ ที่ขึ้นแป้งเสร็จนะครับ รถ ทันสมัยครับ ทันสมัยลงทุนตีเปล่าขึ้นมาเลยครับเพราะว่า ด่วนครับแป้งด่วนของบางนา นี่ครับนี่รถเสียครับมันจะรถเสียครับรถเสียแจ็คนี่รถ
ประกาศขายมาใส่ดู
เสียบอยครับเจ้าของโรงงาน
รถเสียบอยประกาศขาย
บางนาครับ นี่ครับรถเจ้าของรถอัน ทันสมัยครับ ทันสมัยครับขึ้นเรียบร้อยครับรันสเตย์เรียบร้อย กี่เส้นครับ1 2 3 4 5 6 7 7เส้นครับ ครับ ได้งานแล้วครับทันสมัย นั่นครับลุงชาญครับ
ยังบอกใครว่า
ครับเสียแมนครับเสียแมน
เอาเร็ว ไปเลย
ลงยังว่าลงทุนแล้วเอารถลงท้ายลงท้ายคลิปนั่นเลย
นี่ครับท่านผู้ชมขึ้นแล้วปะเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆครับ อ๋อไปยังท้ายไงท่าน ตอนผมถอยก่อนนะเอา ให้เฝ้าไปเบิ้ง
แมน
บ่มีกับคนทอง โอ้จากที่
อ่านสัตว์เลยนะ
บ่
อ่านสัตว์
มีกับพลทอง หมายความวางเลย เอาท้ายผมที่ถอยนะคือพ่อใหญ่ถอย
อันนี้ครับ
เอาไปลองขึ้นขับเบิ่งดู
ไม่
ไปลองขึ้นคาดู
บอ
โอ้ยอย่างนี้เว้ย
นี่ครับรถ เสียตั้มขึ้นเรียบร้อยครับ เขาดีใจมุมเลยเสียตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งในการถอย โยกเข้าซองครับ ผม ครับ ถอยอย่างแนบเนียน ระวังล้อทางนู้นตกอีกครับ ขึ้น
บอกว่าไงไปทายก่อน นี่ตกว่าไง
ไม่ตกถอยไปเลย ถอยไปเลยครับ ระแวงแล้วครับ ถอย ขึ้นเลย นะครับ เดินหน้าตรง
หางข่อยไปตัวแล้ว ระแวงพวก
นะครับ ถอยมาแล้วครับ การถอยรถครับรถ18 ล้อ22 ล้อครับ เกิดชาตินี้ชาติเดียวครับ
เดี๋ยวสูง
ถ้าตายไปก็เสียดายครับถ้าได้ขับ22ล้อ นี่คลิปของตาจ่อยเองครับตาจ่อย เจ้าของคลิป คาถอยอยู่ครับ เป็นภาคแรกครับของตาจ่อยที่ถ่ายคลิปนี้ จอดเรียบร้อยครับ ได้งานแล้ว แต่ขึ้นวันเสาร์ครับแป้งลงวันจันทร์
นี่ครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณตาจ่อยครับผมตาจ่อยถือกล้องไว้ตัวเดียวโอ้ยแกงไว้กับพองกันคือหลายหุ่นเสียแม่นเขาไปใส่แล้ว แต่ของพวกผมรองานนะครับ เพราะว่าที่กินที่ได้ใส่เขาจะเอาไปกินแล้ว <laughs> เพี่ยรถหลายคันนะคันหน่อยคันเขาก็มาเขาก็ได้ใส่รถด้วยเนาะ โอ้ย รองานอีกแล้วครับท่านผู้ชม เซ็ง จำเบ้าเลยวะนี่ไหม อย่ามาดูร่องรอยกันครับ เซ็งเลย หมดรถ
ตามนิสานปะ
นี่ ในถังเขียวๆหน่อย นี่นะครับก็จบลงไปนะครับได้คลิปเด็ดเลยได้ช็อตเด็ดเลย <laughs> ช็อตเด็ดวันนี้นะครับ ในถังเขียวๆละ นี่ครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปซักผ้าก่อนครับ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งน้ำเนเด้อพี่น้องนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ เป็นตาจ่อยภาคนะครับเมื่อกี้แก้ว <laughs> เปิดช่องเลยพี่เปิดช่อง นี่ครับตาจ่อยก็ซ่อมอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ